ใครชอบกินบุฟเฟ่ชาบูที่มีเนื้อดีๆ แล้วก็มีเมนูอื่นๆอีกเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นซูชิซาซิมิหรืออื่นๆเนี่ยแนะนำร้านนี้เลยฮะ katei shabu ฮะเขามี สี่ สาขานะ วันนี้เรามาที่สาขาเซ็นทรัลเวสเกตฮะ ที่นี่เขาก็จะมี สาม คอร์สราคาให้เลือกนะฮะ เริ่มต้นคอร์สแรกที่ หกเก้าเก้า ยังไม่รวม service charge กับ แวต นะฮะ จะบอกว่าแค่คอร์ส หกเก้าเก้า นี้ก็คุ้มมากแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน วันนี้เราเลือกเป็นคอร์สนี้แหละ ที่นี่น้ำซุปเขามีให้เลือก สอง แบบนะฮะ แบบน้ำใสแบบนี้กับอีกแบบหนึ่งเป็นแบบซุกี้ยากิน้ำดำ ส่วนตัวชอบซุปน้ำใสของที่นี่มากๆเลยก็เลยขอเป็นน้ำใสละกัน ที่นี่ดีอย่างก็ไม่ต้องเดินไปตักอาหารให้เสียเวลานะฮะ ก็จะเอาอะไรก็สั่งผ่าน คิว อาร์ Code เลย แต่ว่าเฉพาะผักกับเห็ดเนี่ยพนักงานเขาจะยกมาเสิร์ฟให้เราเลือกที่โต๊ะแบบนี้เลยนะ ก็มีหลายชนิดเลยให้เลือกทั้งผักทั้งเห็ดเนี่ยอ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งนะที่นี่เขาไม่มีหม้อแบบ half นะ ฉะนั้นมากินก็ตกลงกันดีๆนะว่าจะเอาน้ำใสหรือน้ำดำ น้ำจิ้มที่เขาเตรียมให้ก็จะมีนี่ฮะโชยุ มีน้ำจิ้มงาแล้วก็มีน้ำจิ้มพอนสึ สำหรับเมนูใน หกเก้าเก้า นี้ต้องบอกว่าก็เยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเมนูชาบูแล้วก็เมนูทานเล่นทั้งหลายทั้งซาซิมิซูชิหรือของกินเล่นอื่นๆ ส่วนตัวเนื้อชาบูเนี่ยเขามีให้เลือกทั้งหมูทั้งเนื้อนะ วันนี้เราขอกินแต่เนื้อ เนื้อก็จะมีให้เลือก สาม แบบนะ มีแบบอันแรกนี่เป็นเนื้อ brisket นะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นเนื้อ chuck roll สันคอพรีเมียม และอีกอันนึงเป็น ยู เอส Short Plate นะ จะบอกว่าทั้ง สาม แบบเนี่ยนุ่มทั้งหมดเลยนะ เนื้อเขาดีจริงๆ ใครชอบกินเนื้อนี่แนะนำเลยและอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เราว่าทำให้ที่นี่นี่คุ้มค่ามากๆเลยก็คือเมนูซาชิมิของที่นี่ นี่ฮะแซลมอนสดๆ ชิ้นแบบนี้นี่ซูชิเขาก็มีหลายแบบให้เลือกเลยนะ นี่เราสั่งแค่ของแซลมอนมาทาน และในคอร์ส หกเก้าเก้า นี้เขาก็ยังมีซาชิมิรวมให้เราสั่งได้ด้วยนะแบบนี้นะ นี่ เมนูเทมปุระเป็นอีกอันหนึ่งที่เด็ดนะ เพราะว่าเขาทอดใหม่สดๆ จานต่อจานแบบนี้เลยนะ นี่ฮะ วัตถุดิบดีมาก อีกหนึ่งเมนูไฮไลท์แนะนำนี่ข้าวผัดมันเนื้อหอมๆมาโรยหน้ามากับกระเทียมเจียวแล้วก็มีตัวเนื้อทอดกรอบมาอร่อยมากอันนี้ โดยรวมแล้วเราถือว่าเป็นบุฟเฟ่ชาบูที่มีเมนูอื่นๆให้ทานเพียบเลยนะ แล้วก็ถือว่าคุ้มค่ามาก ยิ่งตัววัตถุดิบเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะ เทียบเท่ากับพวกเมนูราคาตามร้านดีๆ หลายๆร้านเลย สำหรับเรานี่ก็ยกให้ร้านนี้เป็นที่หนึ่งในความคุ้มค่าช่วงนี้เลยนะ เมื่อเทียบราคากับวัตถุดิบที่ได้แล้วเนี่ย ต้องบอกว่าโหดีจริงๆ แนะนำเลยรับรองว่ามากันแล้วน่าจะติดใจกันนะสำหรับร้านนี้เขาก็มี สี่ สาขานะ ลองเข้าไปดูข้อมูลในเพจของเขาได้นะ ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นได้เลย แล้วก็เผื่อเวลานิดนึงสำหรับในการมาทาน เพราะว่าถ้ามาช่วงเวลาปกติที่เป็นช่วงมื้อเนี่ย ไม่ว่าจะกลางวันหรือเย็นคนจะเยอะมาก ก็ต้องเผื่อเวลากันนิดนึงฮะ